สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ครับ 2567 นะครับจำเพิ่งนึกได้ไง มันยุ่งนะหลายๆเรื่อง ก็เดือนนี้มีทั้งเดือนแห่งความรักใช่ไหมแล้วก็ ตรุษจีนด้วย <laughs> โอ้ ลืมไปเลยอ่ะเมื่อวานนี้มีพี่คนหนึ่งมาหาบอกเฮ้ยไหว้เมื่อไหร่แล้วก็ไหว้อ๋อตรุษจีนด้วยโอ้โหลืมจริงๆนะบางทีแบบอะไรที่มันยุ่งๆเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเราลืมไปพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ไหว้ใช่ป่ะเดี๋ยวต้องถามแฟนก่อนละ <laughs> ลืมเลยสนิทเลยนะครับก็หวังว่าคงมีความสุขกันเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องTeeHuayด้วยการขอบคุณสำหรับการเข้าชมใน2วันที่ผ่านมานะครับรู้เลยแหละพวกเราอะอย่างเงี้ย <laughs> ระบอลชนะอะไรก็กลับมากันครับมันเป็นอารมณ์ของมนุษย์นะเราเข้าใจไง มันก็ชื่นมื่นดีใจกับสิ่งที่ทีมรักได้ทำขึ้นโดยเฉพาะการที่เราชนะ ทีมที่ถือว่าเป็นทีมที่เก่งนะครับทิ้งท้ายหน่อยเมื่อวานกัปตันเอเดนการ์ดนะพูดมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว ก็ถูกแขวะเรื่องของการถ่ายรูปใช่ไหมครับแต่ว่ากัปตันเอเดนการ์ดเขาก็พูดนะบอกว่าผมก็คิดว่าทุกคนที่รักฟุตบอลนะจะเข้าใจฟุตบอล พวกเขารู้ว่าเราอะชนะในเกมนี้แล้วมันเป็นเกมที่มีความหมายมากมายขนาดไหนนะครับถ้าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ฉลองเมื่อคุณชนะเกม คุณจะได้รับอนุญาตให้ฉลองเมื่อไหร่ล่ะครับพี่แกลี่เนวิล <laughs> อันนี้เติมเอง <laughs> อันนี้เติมเองนะก็ ขำๆแล้วกันครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะเราก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศเมื่อวานที่ยังได้ดูบรรยากาศหลังเกมนะครับ หลังเกมแล้วก็ ช่วงของ มีเก็บตกเก็บเล็กเก็บน้อยนะโดยเฉพาะเรื่องของภาพของที่เห็น โมเมนต์ที่ดีๆในขณะที่การแข่งขันในเกมมันค่อนข้างที่จะรุนแรงค่อนข้างที่จะซีเรียสกดดันครับแต่ก็มันมีภาพน่ารักน่ารักของตัวของมากันเยสกับนูโน่มินูโน่ดาวินนูเยสนะครับที่ มีจังหวะหนึ่งที่เบียดกันแล้วก็นูเยสยิงเบิร์ดข้ามคาแล้วก็ตัวของ หลังจากยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนูเยสเขาก็ทำท่าแบบโอ๊ยเสียดายเว้ยขณะที่ตัวมากันเยสเราก็เหมือนกับทำท่าสะใจที่บล็อกได้ที่บังทางได้แต่หลังจากทั้งคู่ก็มากอดกันนะครับก็มากอดกันแล้วก็กอดกันแบบมิตรภาพนะแล้วก็จากการที่สายข่าวผมซึ่งเก่งเรื่องการอ่านปากคน <laughs> เขาบอกว่ามากันเยสบอกว่าเอาใหม่เว้ยไอ้น้อง ก็คงเป็นลักษณะของการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละครับซึ่งจบเกมในสนามทุกคนทำหน้าที่ครับในสนามทุกคนทำหน้าที่ให้กับต้นสังกัดให้กับ อาร์มของตัวเองอ่ะป้ายของตัวเองว่าทำรับใช้ก็เต็มที่กันแต่หลังจากสิ้นสุดการแข่งขันทุกคนจับมือจับไม้กอดกันให้กำลังใจกันครับจบเกมคือเพื่อนกันก็คือเพื่อนร่วมอาชีพ นักฟุตบอลด้วยกันนั่นเองนะในขณะที่แฟนบอลเราก็ยังแบ่งข้างบูลลี่กันอยู่ตามสบาย <laughs> ยังไม่จบ <laughs> โอ้ในเรื่องของการชัยชนะเรื่องของอะไรโอ้ยังไม่จบแต่ว่าเราจบแล้วเรามองไปข้างหน้าแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีข่าวอัปเดต เกี่ยวกับทีมของเราเลยครับพี่มิเกลอาร์เตต้าได้อัปเดตอาการบาดเจ็บนะเขาบอกอย่างนี้ กาเบรียลเจซุสเอาอะไรกาเบรียลเจซุสก่อนที่เราว่า กาเบรียลเจซุสกับโอเล็กซานเดอร์ชินโก้นะครับจะมีอาการที่เคยบอกมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าทั้งคู่แล้วก็ ทีมแพทย์บอกแล้วนะหายกลับมาแล้วแต่ทั้งคู่จะไม่เหมือนเดิมแล้ว พร้อมที่จะเจ็บในจุดเดิมได้ตลอดเวลาและตอนนี้กาเบรียล พิตาเขาเรียกแกบบี้นะกาเบรียลเจซุสมีอาการเจ็บตรงนั้นอีกน่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่สำหรับคาเบรียลเชซุสนะครับพลาดในเกมใหญ่อีกแล้วนะก็ต้องลองดูว่า ในวันอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับในรายของโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก ที่เมื่อวานนี้ที่บอกว่าเขาถูกเปลี่ยนตอนต้นครึ่งหลังนะครับช่วงพักครึ่งมีการเปลี่ยนตัว พีเตอร์บอกว่า ชินเชนโกเข้ามาพูดกับเขาแล้วบอกว่าเขารู้สึก ไม่ดีอีกแล้วที่น่องนะขอโทษขออภัยไม่ใช่ที่เขาที่น่องที่เดิมที่เขาเคยเจ็บมาพูดกับพีเตอร์ว่ารู้สึกที่น่องรู้สึกไม่ดีเลยที่น่องมีอาการเจ็บแล้วถึงได้มีการเปลี่ยนตัวเอาพี่อเล็กซานเดอร์ชินโกออกและเอายาคุบคิวิออนะครับเกิดจากอาการที่เขารู้สึกไม่ดีอีกแล้วที่น่องก็ คงเป็นตำแหน่งเดิมนะในรายของบูกโยซาก้าครับที่เราก็เห็นนะถูกเตะถูกอะไรตลอดนะครับแล้วก็ ถูกเปลี่ยนตัวนะครับแต่ว่าหลังจากจบเกมก็ลงไปเฮฮายิ้มแย้มแจ่มใสถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงบูกโยซาก้าเขาบอกว่าพี่ต้าบอกว่าน่าจะสบายดีนะครับ โดนเตะที่ข้อเท้าหรือหลังเท้าข้อเท้ารวมทั้งถึงหลังเท้าก็เป็นจังหวะที่ปะทะกันหลายๆรอบนะครับแต่ พี่ต้าบอกว่าสำหรับเจ้าบีน่าจะสบายดีนะ อีกคนหนึ่งที่เราเห็นหลายๆครั้งนะในห้องแต่งตัวไม่ให้ดูแล้วกันหลายคนคงเห็นแล้วจะมีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่หลุดออกมาเป็นการไปยินดีกับเพื่อนนะครับแล้วก็อยู่ในห้องแต่งตัวก็คือมนุษย์ไม้ครับ ยูเลียนทิมเบอร์ยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยอยู่ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในช่วงของการฟิตซ้อมแล้วเมื่อวานนี้เอาข่าวให้ดูแล้วกัน ยูเลียนทิมเบอร์นะครับอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรดี อยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตขั้นสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ก็มีการลงทีมด้วยเมื่อวานนี้มีการซ้อมทีมกับตัวของ วัยรุ่นของเรานะตัวของ U21 นะครับ ทั้งยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ ใครอีกนะ นั่นแหละได้มีการ ลงซ้อมทีมแบบเต็มตัวแล้วกับทีมสำรองลงซ้อมทีมกับทีมสำรองแบบเต็มตัวแล้วนั่นก็จะทำให้ ถ้าเผื่อยูเลียนทิมเบอร์กลับมาครับคนที่จะได้พัก คนที่จะได้พักก็คือในรายของพี่เสือเบนไวท์ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับพี่เสือเบนไวท์เนี่ยมีการบาดเจ็บมาตั้งแต่ก่อนปลายปีตั้งแต่ช่วงของพฤศจิกายน นี่ก็คือภาพที่เขาเจ็บอยู่คือตรงนี้ นี่พี่เสือเบนไวท์ นะครับเป็นอาการเจ็บที่เดิมของเขาแล้วก็ต้องฉีดยานะครับฉีดยา ตัวแฮมสตริงเนี่ย ยังไม่ปกติมีการกำหนดวันผ่าตัดคร่าวๆแล้วแต่รอดูการยืนยันว่ามนุษย์ไม้ยูเลียนทิมเบอร์จะกลับมาสู่เมื่อไหร่สู่ทีมเมื่อไหร่ ถ้ายูเลียนทิมเบอร์กลับมาสู่ทีมเดี๋ยวพี่เบนไวท์จะขึ้นเขียงผ่าตัดทันทีเพราะว่าการเจ็บแฮมสตริงเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับคือตรงนี้ที่เราที่ชี้ให้เห็นเนี่ย นะตัวแฮมสตริงนะครับเพราะนั้นก็ น่าจะ ถึงเวลาที่มนุษย์ไม้จะกลับมา <laughs> หลังจากที่ <laughs> ลงมาโชว์ทัวร์ได้แมตช์เดียวใช่ป่ะแล้วดวงแตกใครจะไปนึกว่าเล่นแมตช์เดียวแล้วแม่งเดี้ยงเลยนะเดี้ยงและเดี้ยงยาวเลยนะครับก็ ถือว่าได้นักเตะใหม่มาแล้วกัน เมื่อวานนี้ครับยูเลียนทิมเบอร์ พี่โทมัสปาเตรวมถึงทาเครุโทมิยาสุนะครับเมื่อวานนี้ลงซ้อมเต็มตัวแล้วครับลงซ้อมกับทีม U23 แบบเป็นการลองทีมทั้งทีมเลย ของนักเตะทั้ง3คนนะครับ ยูเลียนทิมเบอร์โทมัสปาเตและในรายของทาเครุโทมิยาสุที่อกหักจากเอเชียนคัพครับทั้ง3คน กลับมาซ้อมแบบเต็ม steam ครับลงซ้อมกับทีมชุด U23 แบบเต็มเวลาแล้วก็ผ่านความฟิตเรียบร้อยโอ้โหให้ทำให้เรารู้สึกว่าโล่งใจนะโดยเฉพาะในรายของพี่โทมัสปาเตนะครับก็เป็นข่าวดีของเราแต่ยังไม่เห็นในรายของเจ้าผอมของเราเจ้าผอมของเราก็หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเหมือนกันนะครับฟาบิโอวิเอล่าโอ้โหก็ทำให้รู้สึกเป็นห่วงว่ามันจะเจ็บนานขนาดไหนนะก็ เดี๋ยวเราคงต้องตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นักเตะต่างหลักของเรากำลังกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้นะครับเราได้ส่งชื่อ ไปทางยูฟ่าแล้วครับสำหรับรายชื่อนักเตะที่จะลงเตะในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นการส่งรายชื่อชุดที่ 2จำได้ไหมชุดแรกก็ตอนที่เตะในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ได้ส่งรายชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายชื่อของเรามีดังนี้ครับมีแลมเดลไลย่าแล้วก็มีฮิลสัน นะครับมีฮิลสันนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะไม่ใช่คาวจาขอบไฮนะครับเป็นฮิลสันกองหลังแล้วมีซาลิบามีเบนไวท์ มีกราเบียนมากันเยสมีรายของยูเลียนทิมเบอร์กลับมาอยู่กับทีมแล้วเรียบร้อยนะครับมีคิวิออมีเซดดิกโซเลสทาเครุโทมิยาสุและก็โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก กองกลางครับมีพิโทมัสปาเต้นะครับพี่กัปตันเออร์เดนการ์ดเลโดทอสซานะครับจอจินโยวีเอล่าเอเลนี่ฮาแวตไลซาก้าเจซุสสมิธโลมาเตเนลี่เอ็นเคเทียแล้วก็ลิสเนลสันนะครับอันนี้ก็คือ ทีมและที่ส่งชื่อไปในที่จะทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายจนไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลย <laughs> นี่พูดไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะเดี๋ยวผ่านปอร์โต้ให้ได้ก่อน2แมตช์นะเย้าเยือนนะครับเพราะนั้นก็ ประมาณนี้นะแล้วมีนักเตะแผน B เสียบในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินก็มีคาจาขอบไฮมีวัยรุ่นของเราอ่ะนะมีโรบินสันมีวอเตอร์มีอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น ที่เราเตรียมตัวนะเตรียมตัว ที่จะลงแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอีกอาทิตย์หน้านะครับก็ เอาทิมเบอร์เข้าแล้วก็เอามาควินยอสนะครับมาควินยอสนี่เอาชื่อออก มาควินยอสเนี่ย ล่าสุดน่าจะลงตัวแล้ว หลังจากที่หมดกับทีมชาติชุดเนี้ยเดี๋ยวมาควินยอสจะกลับไปบราซิลนะครับเจ้าหนูมาควินยอสนะถ้าใครจำได้ จะกลับไปบราซิลไปให้กับสโมสรฟลูมิเนนเซ่สโมสรดังของบราซิล ยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดโอ้โห สงสัยจะไปไม่ไหวเนี่ยก็ไม่แน่เดี๋ยวลองกลับไปดูก่อนว่ากลับไปโชว์ฟอร์มยังไงอาจจะไม่เข้ากับสไตล์หรือเปล่าบางทีนักเตะบราซิลเข้ามาบางคนก็อาจจะไม่เข้ากับสไตล์ยุโรปปรับตัวไม่ได้เรื่องสภาพอาหารเรื่องสภาพอากาศเรื่องการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับมันมีหลายอย่างที่เป็นปัจจัยร่วมนะเพราะนั้นเดี๋ยวก็มาร์ตินยอสก็ว่ากันอีกทีอ่ะขออนุญาตพักก่อนลืมโอ้ทำไมช่วงนี้ลืมไม่รู้ <laughs> เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์อุตส่าห์ใส่เม็ดไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะกินโชว์ขออนุญาตก่อนแล้วกันนะครับคอแห้ง อย่าถือสาที่หูเลยนะคิดอยากจะกินก็กินนี่แหละ ลืมไงนะก็สนใจติดต่อได้ครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบูมนี่แหละ เม็ดไวน์องุ่นแดงที่สกัดและทำให้ร่างกายเรามีความสดชื่นปรับสภาพสมดุลสู่ร่างกายครับช่วยดูแลอวัยวะภายในนะให้สดใสออกมาสู่ภายนอกนี่ประมาณนี้นะครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์620 บาท1หลอด20 เม็ดเมื่อวานน้องๆที่ได้ไปนะที่อุดหนุนกันไปก็เมื่อวานนี้ก็โชว์ผมกินมา3วันติดต่อกันแล้วนะครับพี่แหม <laughs> ดีมากดีมากนะช่วยดูแลตัวเองได้เลยนะครับ พวกว่าถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับดีกว่าที่ร่างกายเราไม่ไหวต้องไปหาหมออันนั้นนะเจอนั้นหนัก <laughs> นะครับฝากไว้ด้วยละกันไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ในเรื่องของมาร์กินยอสนะครับก็คงจะ กลับไปฟูมิเนเซ่กลับไปบราซิลไปโชว์ฟอร์มจนถึงสิ้นฤดูกาลแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาในรายของพี่จอคินโยครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มเด็ดสารตีเหลือเกินสื่อหลายสำนักก็บอกแล้วโอ้โหเฮ้ยพี่จอกลับมาร่างทองอีกแล้ว นะกลับมาร่างทองมาช่วยโฮบอลมาช่วยการแทง พี่จอมีหลายสำนักบอกโอ้แทงเป็นหลุด นะ อย่าให้บอลอยู่ที่เท้าพี่จอนะแทงเป็นหลุดแล้วพี่แกแทงบอลได้แบบเนียนจริงๆครับนี่คือสิ่งที่พี่มิเกลอาร์เตต้าอยากเห็นอยากได้จากพี่จอจินโยครับประสบการณ์ที่ล้นเหลือนะในเกมใหญ่ๆแล้วเอาพี่จอจินโยลงมาแบบเนี้ย ผมว่ามีคุณอเนกอนันต์แล้วก็สัญญา ของพี่จอจินโย จะหมดมิถุนายนนี้ หลายคนก็บอกจะต่อไหมหรือไม่ต่ออายุเยอะแล้วจะต่อไม่ต่อ สายข่าวของผมแจ้งมาแล้วนะครับว่ามีการพูดคุยกันแล้วจะมีการต่อสัญญาให้กับพี่จอจินโยต่อไปอีก1ปีอันนี้เดี๋ยวรอยืนยันแต่สายข่าวผมเอาข่าวอะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหเป๊ะต้องบอกเลยว่าเป๊ะนะครับมีข่าวว่าต่อสัญญากับพี่จอจินโยไปแล้วนะครับ ต่อสัญญาไปอีก1ปีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนในรายของมูฮัมหมัดนี่สัญญาคงจะต้องปล่อยหมดนะแล้วก็ พี่บังเอลคงจะ อยู่ช่วยทีมจนสุดท้ายเนี่ยแต่ว่า บังเอลเนี่ยเขาคงไม่ได้ไปไหนไกลนะครับเพราะว่าเขาเปิด Academy อยู่นะเปิด Academy อยู่เพื่อที่จะป้อนนักเตะ มาให้กับ Arsenal ก็มีการลิงก์การ contact อะไรกันอยู่ครับก็คงไม่ได้กลับไปไหนนะก็คงวนเวียนอยู่กับ Arsenal นี่แหละส่วนพี่จอกินโยนะครับบทบาทตอนนี้ที่เราเห็นนะ ที่เราเห็นเวลาเขาโวกเวกโวกเวกโวกเวกวายข้างสนามเวลาตอนวอร์มเหมือนกับคล้ายเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งอ่ะบทบาทนั้นเป็นบทบาทที่ได้รับการยอมรับจากทีมและจากพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับพี่จอร์จินโยได้รับบทบาทอีกบทบาทหนึ่งก็คือการเป็นผู้ช่วยโค้ชณตอนนี้นะครับ เป็นผู้ช่วยโค้ชเราจะเห็นมือขวาของพี่ต้าคือพี่เฮียซอฟเฟนเบิร์ก <laughs> แล้วก็ทางโค้ชลูกนิ่งอ่ะชื่ออะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้อีกละแล้วก็สตาฟเขา4-5 คน ส่วนพี่จอร์จินโยตอนนี้ ก็ได้บทบาทเป็นผู้ช่วยโค้ชผู้ช่วยพี่มิเกลอาร์เตต้าอีกคนหนึ่งนะครับ บรรยากาศในทั้งในสนามทั้งใน ห้องแต่งตัว เขาบอกเลยอย่างพี่กัปตันเอเดนการ์ด กัปตันเอเดนการ์ดบอกเลยบอกว่าโหเราโคตรโชคดีเลย ที่เราได้คนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยทั้งในเรื่องเทคนิค นะครับเรื่องของ รูปแบบการเล่นต่างๆเทคนิคอันแพรวๆต่างๆรวมทั้งถึง สภาพจิตหัวจิตหัวใจด้วยเขาบอกว่าพี่จอร์จินโญ่เป็นคนที่โคตร nice นะเขาใช้คำว่า nice เลยนะครับ พี่ข้าวดิคไลก็พูดถึงพี่จอร์จินโญ่เหมือนกันบอกว่าโอ้โหบรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยดีมากๆเลยพี่จอร์จินโญ่ช่วยสร้างทั้งบรรยากาศเรื่องการปลุกเร้าเรื่องของการพูดในการที่จะให้กำลังใจก่อนเกมหลังเกมระหว่างเกมเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้สิ่งต่างๆเหล่านี้จากคนที่มีประสบการณ์อย่างพี่จอร์จินโญ่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่มิเกลต้าซื้อมาเนี่ยนอกจากฝีเท้าการวางบอลการโฮบอลการแทงบอล นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทัศนคติที่ดีกับทีมทัศนคติที่ดีสำหรับกับเพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องเพราะตอนนี้พี่จอถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะ ผมว่าพี่จอกับพี่โทมัสปาเต้เนี่ยพอๆกันหรือเปล่า พี่จอกับพี่โทมัสปาเต้หรือพี่จอจะอายุเยอะกว่าถือเป็นพี่ใหญ่สุดณตอนนี้นะหลังจากพี่กนิษฐ์ชก้าออกไปนะครับก็ถือว่าพี่จอก็เป็นพี่ใหญ่สุด เขาก็ช่วยดูแลน้องๆซึ่งเราก็เห็นหลายๆครั้งเลยนะว่า โอ้ในข้างสนามเนี่ยช่วยชี้มงชี้ไม้เฮ้ยกระตุ้นนะกระตุ้นนะ นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ข่าวล่าสุดก็บอกว่าได้มีการต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็คงมีการแถลงอย่างเป็นทางการทั้งในรายของพี่เสือเบนไว้และตัวรวมถึงพี่จอจินโญ่ด้วยว่าได้รับการต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆแล้วเอามาสรุปรวมกันในวันเช้านี้นะครับ อ่ะสถิติของดิแคนไลท์มั่งเมื่อวานไม่ได้พูดถึงดิแคนไลท์ขออภัยแต่ว่าเขาก็เป็นผมเคยพูดนะว่าคุณอเนกอนันต์เหลือเกิน สถิติของดิแคนไลท์แล้วเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดูสถิติก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพของขาของดิแคนไลท์หลังจากจบเกม <laughs> ว่าผ่านศึกมาและขาดิแคนไลท์ไอ้ขาวๆเนี่ยไอ้ขาที่มูลค่า100 กว่าล้านอ่ะแบ่งเป็น2ข้างข้างละ50 ล้านเนี่ยเดี๋ยวมาดูสภาพของนักเตะที่ทุ่มเทกับทีมในตลอด90 กว่านาทีที่เตะกับลิเวอร์พูลนะครับสถิติของดิแคนไลท์นะ สัมผัสบอล66 ครั้งนะครับชนะการดวล6ครั้งชนะการครอบครองบอล5ครั้งครับ5ส่งบอลเข้าพื้นที่ที่3ก็คือพื้นที่อันตรายนะครับแย่งบอลสำเร็จ4ครั้งครับครอสบอล4ครั้งนะครับสร้างโอกาส2ครั้งแล้วก็2ครั้งเข้าในการที่ defense ในการ tackle ในการที่จะป้องกันการยิงประตู แล้วก็เป็นคนที่วิ่งไม่หยุด นะโอ้โดยเฉพาะมีพี่จอกินโยวิ่งอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหสองคนเล่นโคตรประสานงานกันดีเลยนะรุ่นพี่รุ่นน้องต่างวัยแต่แบบโอ้โห ถือว่ามีความสำคัญได้เท่าเทียมกันจริงครับยิ่งเล่นยิ่งเก่งใครจะนึกนะว่าคนที่ระดับ100 ล้านนี่แหละถ้าจะซื้อแบบ100 ล้านมันต้องเก่งแบบนี้นะครับอันนี้ฝากกระซิบถึงทีมอื่น <laughs> เอาซะหน่อย <laughs> ซะหน่อยพี่ครับถ้าจะซื้อ100 ล้านพี่ต้องซื้อให้เก่งเหมือนกับดิแคนไลท์ครับ <laughs> ไม่ขำอ้าวเดี๋ยวให้ดู มาดูเท้าของนักเตะ100 ล้านต้นขา มาดูเลยว่านี่คือเท้าของพี่ดิแคนไลท์หลังจากจบการแข่งขันครับเห็นชัดไหม โอ้ แม่งไปเตะบอลหรือไม่ผ่านสนามรบไหมถ้าเห็นชัดนะ ร่องรอยแบบโอ้โหเยินเลยครับ เนาะทั้งมีรอยช้ำนะครับดูทางขวาน่ะที่เป็นรอยช้ำเรียวขีดนั่นคือปุ่มสตั๊กนั่นน่ะรอยปุ่มสตั๊กล้วนๆเลยอ่ะ โอ้โหนะแต่พี่แกไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดอะไรได้เห็นเลยครับยังคงทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมมีความสุขกับเกมมีความสุขกับทีมแล้วก็ช่วยทีมจนวินาทีสุดท้ายจริงๆสำหรับพี่ข้าวดิแคนไลท์นะครับโคตร โคตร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 ดูปากโคตรคุ้มบอกเลยไม่ว่าจะจบยังไงฤดูกาลนี้เป็นไงแต่บอกเลยเป็นร้อยล้านที่โคตรคุ้ม จริงๆสำหรับนักเตะคนนี้ใครจะไปนึกอ่ะลิเวอร์พูลแม่งจะขึ้นบอลมาทางซ้ายทางขวาขึ้นลำบอลลำบากมากเพราะว่าบอลมันจะมาติดดีแค่ไลท์ตลอด เป็นคนหนึ่งนะครับที่ฝีเท้าเนี่ยโอเคและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการอ่านเกม เรื่องของการอ่านเกมการวิเคราะห์ทางบอลที่เขาแบบ มันต้องมีนะพรสวรรค์พวกนี้มันต้องมีการอ่านบอลการอ่านทางบอลว่าเขาจะขึ้นทางไหนเดี๋ยวจะผ่านทางไหนแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะให้มันเกะกะเกะกะ <laughs> ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเลยการขึ้นบอลของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะลำบากจริงก็ติดพี่เขาคนนี้พี่เดแคลไลกับพี่จอยจินโญ่สองคนนี้แหละครับก็นี่นะก็ถือว่าเป็น ภาพเบื้องหลังอะไรเอามาให้ดูกันละกันว่า สิ่งที่นักเตะเขาทุ่มเทให้กับทีมครับตลอด90นาทีเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า ถึงแม้มันจะพลาดมันจะพลั้งอะไรขึ้นมา มันด่านักเตะไม่ลงอะครับเพราะว่าอะไรครับ เห็นอยู่อะพวกเขาทุ่มขนาดไหน พี่เสือเบนไว้ฉีดยา ลงสู้อ่ะ เพื่อรอให้ในรายของยูรินริเบอร์กลับมาฟิตซ้อมเพื่อตัวเองเดี๋ยวจะได้พักเพื่อเดี๋ยวเตรียมทำการผ่าตัด เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วรู้เบื้องหลังอย่างนี้แล้ว ยังจะด่านักเตะลงอีกเหรอนะครับผมว่า <laughs> ต้อง ยุติธรรมกับเขาหน่อยแล้วก็ผมว่าควรจะต้องรักเขาให้มากยิ่งขึ้นน่ะ นอกจากรักทีมนอกจากรักใครรักนักเตะรักทีมรักนักเตะผมว่านอกจากรักแล้วควรจะต้องรักให้มากยิ่งขึ้นสำหรับนักเตะ Arsenal ของเราทุกคนจริงๆนะครับก็ฝากไว้วันนี้จริงๆสำหรับ ข่าวสารเช้านี้นะครับแม่รู้สึกว่านักเตะของเราแม่งทุ่มใจให้เราเกินร้อยจริงๆเพราะนั้นสิ่งที่เราทำกลับได้คือเชียร์ทีมอย่างเกินร้อยเช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับที่เวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเจอกันทุกเช้าวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้ที่หวยทุกวันเลยขอบคุณพี่น้องที่ส่งทั้ง Super Thanks ส่งทั้งกำลังใจดีๆคอมเมนต์ดีๆเข้ามาครับมีคอมเมนต์เกรียนๆเข้ามานะผมก็ ปล่อยแม่งไป <laughs> บอกฉลองรอบลอนดอนเนี่ยถ้าทำได้กูทำแล้วล่ะ <laughs> นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วนะเนี่ยขออนุญาตทิ้งท้ายอีกทีกัน ว่าจะพูดถึงเรื่องของ3ทีมม้า3ตัวสุดท้ายที่จะวิ่งเข้าสู่เส้นชัย หลังจากจบฤดูกาลนี้3ทีมสุดท้ายมีใครบ้างคิดว่าคงรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจาะมาวิเคราะห์กันครับสวัสดีครับ